เดี๋ยวต้องรับน้องอีกเย็นนี้ห้องเชียร์จะเปิดแล้วด้วยนะ เฮ้ย แกได้ลายเซ็นครบยังอ่ะ ได้ลายเซ็นครบยัง
เขาบอกอ่ะ แล้วยังไม่ได้เลย
โอ้ ห้าคนเลยเหรอนี่เหลือสาม
เฮ้ยพวกแก พวกแก พวกแกล่าลายเซ็นรุ่นพี่กันครบหรือยังวะ
ยังเลยดิเดี๋ยวห้องเชียร์จะเปิดแล้วด้วยอ่ะ
ยัง
เฮ้ย อย่างนี้แสดงว่าพวกเราก็โดนทำโทษแล้วดิ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ไงดีหาไม่ทันแล้วเนี่ย
เฮ้ย แต่ฉันว่าไม่โดนทำโทษหรอก
ทำไมหรอ
ก็ฉันนะได้ยินมาว่ามีเพื่อนปีหนึ่งรุ่นเดียวกับเราอะไปยืนเถียงกับพี่ปีสามเพื่อช่วยพวกเราด้วยนะ
จริงเหรอเดี๋ยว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  แล้วเขาเถียงว่าอะไรวะ
ก็เขาอะบอกว่าจะเอาเฮดวากอะทำเมีย จริงเหรอ สาววายสมองไหลกันเลยแก ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ย นั่นป่ะ แก๊งที่แกพูดถึงอ่ะ
ใช่ใช่แก๊งนั้นเลยแก
อ่ะ ผมว่าถ้างั้นเรามาทักทายทุกคนกันก่อนดีไหมครับผมอ่ะมาหน้าเจอเซ สวัสดีครับ <laughs> งง งง งงกันหมดว่าพวกเราเนี่ยมาทำอะไรกันที่นี่ใช่ไหมฮะ ผมก็งงเหมือนกันครับ หยอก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 ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนของคริสและก็สิงโตนะครับ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์นั่นเองเนาะแล้วก็ เอ้ย อย่าดีมันคิดถึงเหมือนกันนะก็ที่เรามาที่นี่นะครับ แน่นอนครับทุกคนพวกเราโดนบังคับมาฮะ
เอ้ย เอานะนอกจากพวกเราเนี่ยคริสสิงมันก็ไม่มีเพื่อนแล้วนะ
มึง กูว่าก็ไม่หน่อยปะวะ
ทำไม
ของหน้างานอ่ะใครเป็นคนขายวะ
กู
แล้วขึ้นเวทีมาใคร มันต้องมาซ้อม
กู
แล้วถามถึงค่าตัวเป็นไงครับ
โอ้ ไอ้คิดมันเดินหนีไปเลยมึง
เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวก็เดี๋ยวพวกมึงนี่นอกเรื่องกันเก่งจริงๆเลยว่าแต่เนี้ยพวกเราไม่สงสัยเหรอว่า พวกเราสองคนให้พวกเราขึ้นมาทำอะไรวันนี้
เออนั่นน่ะสิ
เออว่ะนั่นน่ะดิ
ไอ้โบ๊ท ง่ายๆเลยนะ พวกเราเนี่ยคุ้นเคยกับห้องเชียร์เป็นอย่างดี
อ่า
ถ้าว่าพูดห้องเชียร์เนี่ยแน่นอนไม่มีใครคุ้นเคยเท่าพวกเราอยู่แล้วเว้ย
แน่นอน
ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทุกคนเรามาเข้าห้องเชียร์พร้อมกันดีไหมครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเชียร์พร้อมกันเลยโอเคเนาะ
เฮ้ย แป๊บนึงนะครับกล้องพบมันหายไปไหนวะ
จริง
หล่อแล้วหล่อแล้ว
โทษนะครับ ตอนซ้อมไม่ใช่เพลงนี้ เปิดซะใหญ่เชียว เฮ้ย โทษทีว่ะกูมาช้าเลย
ทำไมอ่ะ
กูอ่ะขี่มอไซค์มาแล้วมอไซค์มันเสีย
รถเสียรถเป็นอะไรวะ
ตอบมันได้แรงแค่ไหน
เต็มที่เลยเต็มที่
ที่ไปเลยเต็มที่เลย
แป๊บ
เฮ้ย
โหยด้วย
แหม
อะไรเนี่ย
เอาขึ้นมาซะด้วย
รถกูอ่ะเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังกูนึกว่า
เฮ้ยนี่มึงเวอร์ปะเนี่ยมีของดีเหรอมึงสั่งอะไรมาวะ
อะไรนะ
มึงสั่งอะไรมาวะ
มีอีกไหมต้องช่วยหาไหมพกอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเนาะ
แป๊บ
ฮะ
จะหาอีกเหรอ
มีอีกหนึ่ง มีอีกเหรอ
โอ้โห
เยอะเกิน
โอ้ยาวกว่าอันแรกอีก
แป๊บครับ
อุ้ย ด้วย
อ่า พอดีสักเยอะ
อุ้ย
ก็เลยจำได้
มา
จด นี่แขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์ แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ ขาขวามึงสักพยัคฆี ขาซ้ายสักหมีมีกำลัง ยกให้มันดีๆ หน้าอกสักพระโมคคัลลา พระควันปิดตาสักเบื้องหลัง เบื้องหน้าลงอักขระหน้าจังงัง หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว โอ้โห พอใจยัง โทษนะครับ ไอ้สคริปต์อะฝากบอกมันทีว่าวันหลังให้ผมจำเนื้อเพลงอย่างเดียวก็พอ
ระเบียบเชียร์ เฮ้ย เชียร์ เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน ระเบียบเชียร์ ระเบียบเชียร์ แม่ ตับรถเสียตับรอยสักหาคืนเลยนะ เรามีกับเขาบ้างไหม
แขนขวาสัก
อย่าไม่ใช่
ของเขา
เขาเล่นแล้ว
ของเรามีกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ของเรา มีสิครับลูกทำไมเราจะไม่มี
สู้เขา
ลองกันหน่อยไหม
ดี
หน้าตาแบบเนี้ยเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อพอดีผมเป็นลูกครึ่งครับ
เฮ้ย พ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นฝรั่งครับ
เฮ้ยแม่เป็นอะไร
แม่เป็นพริกเกลือครับ
และเราเป็นอะไร
เข็นขายครับ
แตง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 
มึงกูบอกน้องแล้วว่าอย่าเล่น
ไม่ work เฮ้ยโอเคได้อยู่
ระเบียบเชียร์
เฮ้ย
ระเบียบเชียร์ คุณผมมารอพวกคุณตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสักทีชักช้าอยู่ได้
เออนั่นแหละ
เพิ่งมาเมื่อกี้
ดี
พี่โมชิบหาย
ไอ้แห้งพูดอะไร นี่รุ่นพี่
ครับ
รุ่นพี่อย่าติดตลก แขนขวาสักทรงทรงอะไร เอาซะผมเอียงเลย ระเบียบเชียร์
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดห้องเชียร์กัน แต่ก่อนที่ห้องเชียร์จะเปิดเนี่ยผมต้องทำการตรวจเครื่องแบบของพวกคุณก่อน ใครที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยจะต้องถูกลงโทษ ไอ้หนุ่มคนแรกตุ๊ตะตรวจเลย
ครับ
เดี๋ยว นี่พี่วักหรือเรากำลังเข้ากรมทหาร
อ๋อ
เดินให้มันดีๆ
มา
โอ้โห
ไอ้คนแรกนะมันตามันสู้ฟันดีจัง รู้สึกว่าจะตรวจเองไม่ได้ แต่มันมีอีกคนหนึ่งที่จะตรวจได้ หนูนั่นแหละจ้ะ เชิญค่ะคุณแม่
อุ้ยเป็นพระเอกนางเอกเชียว
คิด
ฉันเหรอ
Yes.
แกมันไม่ดีเปล่า
ไอ้คิด
อุ้ย
เขาเจอกันมาก่อนแต่ก่อนนะ
คิมิโนโตะโดแกเดโม เฮ้ย ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ย
ไม่คือผิดเพลงมาพี่มันจะโรแมนติกอยู่แล้วอะ
เออ ซีนเกาหลีไม่ได้เล่นรถแห่ เออ
เอาใหม่เนาะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
พี่ขอเพลงอีกทีได้ปะคะ